พี่น้องมาแซ่บๆกันครับ เห็นไหม นี่แซลมอนครับพี่น้อง โอ้ โหขึ้นดังเลยพี่น้อง อันนี้ปลายังปลาทูน่าดิ วาซาบิขึ้นดังเลยครับ มาแซ่บๆนำกันเลยครับ สุดยอดพี่น้อง แซ่บๆครับ